ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่ะยังคงอยู่ในเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม เรายังอยู่ในเรื่องของเศษส่วนกันอีกยาวๆเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอทบทวนความรู้เก่านะคะเมื่อครั้งที่แล้วนะคะในเรื่องของการเขียน การเขียนเอ่อเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะอ่ะเศษเกิน เศษเกินอ่าให้อยู่ในรูปของจำนวนคละจำนวนคละนะคะอ่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ การเขียนเศษเกินเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละอย่างเช่นตัวอย่างก็คือเศษหกส่วนเอ่อเศษหกส่วนห้านะคะนี่คือรูปแบบของเศษเกินเพราะว่าตัวเศษข้างบนมากกว่าตัวส่วนนะคะวิธีการทำก็คือเอาหกตั้งแล้วก็หารด้วยห้าใช่ไหมคะห้าคูณอะไรใกล้กับหก ห้า หนึ่ง ห้านะคะแล้วก็เอาหกลบห้าเหลือหนึ่ง หนึ่งตรงนี้ก็คือเศษหนึ่งเศษหนึ่งนะคะอ่ะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยทีนี้วิธีการที่จะเขียนเป็นจำนวนคละนะคะก็มาดูเลยตอบคือหนึ่งก็เอาหนึ่งมาใส่นะคะคำว่าเศษหนึ่งก็คือเศษหนึ่งข้างบนส่วนด้วยตัวหารที่โจทย์ให้มาก็คือห้าตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้านี่คือรูปแบบของการเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปแบบของจำนวนคละนะคะทีนี้วันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาสอนนะคะการทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินบ้างทำกลับมาบ้างนะคะอ่ะเรื่องวันนี้ก็คือการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะยกตัวอย่างจำนวนคละเช่นอาจจะเป็นหนึ่งอ่ะหนึ่งเศษสามส่วนห้าอ่ะหนึ่งเศษสามส่วนห้าจะเขียนในรูปแบบของเศษเกินยังไงล่ะคะคุณครูมีวิธีลัดมาบอกนะคะโดยการคูณและบวกให้นักเรียนแอบใส่ตัวเลขนะคะหรือใส่ลงไปได้เลยตรงนี้คูณกันแล้วก็บวกยังไงหรอคูณกันแล้วก็บวกยังไงหรอคะอ่ามาดู เริ่มนะคะ ให้เอา ห้า คูณ หนึ่ง นะคะ อ่ะ ห้า คูณ หนึ่ง คุณครูก็ขอวงเล็บเปิดก่อนเป็น ห้า คูณ หนึ่ง วงเล็บปิด นะคะ อ่ะ ห้า คูณ หนึ่ง วงเล็บปิด แล้วก็ บวกกับ บวกกับอะไรคะ ข้างบน บวกกับ สาม ห้า คูณ หนึ่ง บวก สาม ส่วนด้วย ห้า เหมือนเดิม ตามที่โจทย์ให้มานะคะ ตามที่โจทย์ให้มาเหมือนเดิม อ่ะ อ่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ ลองดูบรรทัดถัดไป นักเรียนอย่าเพิ่งคิดว่าหูยากจังเลยอะไรซับซ้อน เดี๋ยวค่อยๆทำไปจะง่ายเองนะคะ แล้วก็จะง่ายมากๆด้วย อ่า เริ่มแรกทำในวงเล็บก่อนนะคะ ตรงนี้ ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า บวก สาม ส่วน ห้า เหมือนเดิม ห้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ต่อไป ห้า บวก สาม ได้ แปด ได้เป็นเศษ แปด ส่วน ห้า นี่ค่ะคือคำตอบได้แล้วนะคะ ตอบตอบก็คือ เศษ แปด ส่วน ห้า นี่คือเศษเกินแล้ว เศษเกินไหม เพราะว่าข้างบนเป็นเศษก็คือ แปด มากกว่าส่วนก็คือ ห้า มากกว่ากันนะคะ นี่คือตัวอย่าง ก็คือเอามาคูณและบวก นี่นะคะ คูณและบวก ใส่เครื่องหมายคูณได้เลย แล้วก็บวกด้านบน ห้า คูณ หนึ่ง นะคะ นี่ แล้วก็บวกกับ สาม ส่วนก็ยังเป็น ห้า ตามที่โจทย์ให้มาเหมือนเดิม โจทย์ให้มาแบบไหน ทำเป็นแบบนั้นเลย อ่ะ ยกตัวอย่างไปแล้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างอีกเรื่อยๆ ให้นักเรียนได้ฝึกทำ ขอยกตัวอย่างเป็น สาม เศษ สอง ส่วน เจ็ด สาม เศษ สอง ส่วน เจ็ด เริ่มทำยังไงล่ะ เริ่มทำยังไงดีคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายก่อน คูณ แล้วก็บวก อ่า คูณแล้วก็บวก โจทย์ให้แบบนี้มานะคะ คุณครูก็เขียนในบรรทัดถัดไปเลยนะคะ ว่า อ่า โจทย์ให้มาคือ สาม เศษ สอง ส่วน เจ็ด เท่ากับ เอา เจ็ด ไปคูณ สาม ก่อน ใช่ไหมคะ คุณครูก็วงเล็บเปิด เจ็ด คูณ สาม วงเล็บปิด แล้วโจทย์ก็ยังบอกอีกว่าบวกอีก สอง ส่วน เจ็ด เหมือนเดิม เพราะโจทย์ให้ เจ็ด มาเป็นตัวหารข้างล่าง เป็นตัวส่วนข้างล่างก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมาบรรทัดถัดไปเราทำในวงเล็บก่อน อ่า เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด บวก สอง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นส่วน เจ็ด เหมือนเดิม อ่ะ ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสามส่วนเจ็ดเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตอบนะคะก็ตอบคือ เศษยี่สิบสามส่วน เจ็ด อ่านี่คือได้คำตอบแล้วนะคะนี่คือได้คำตอบแล้วอ่าคำตอบในข้อนี้นะคะก็คือเศษยี่สิบสามส่วนเจ็ด อ่านี่คือรูปแบบของการทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปแบบของเศษเกินนะคะอ่า จบไปอีกหนึ่งข้อขอยกตัวอย่างอีกนะคะ ยกตัวอย่างอีกเอาเป็นเลขอะไรดี ยกตัวอย่างเป็น ห้าเศษหกส่วน เก้าแล้วกันอ่ะ ห้า เศษหกส่วนเก้า นะคะอ่ะลองดูจะได้ไหม เริ่มแรกโจทย์ให้มาแบบนี้เราก็จัดการเลยค่ะ จัดการเลยแอบใส่เครื่องหมายคูณกับบวกไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต่อไปเลย ยกโจทย์ลงมาห้า เศษหกส่วนเก้าเท่ากับ วงเล็บเปิดอ่ะเราทำคูณกันก่อนนะคะ เก้าคูณห้าอ่ะวงเล็บปิด ต่อมาก็บวกอีก หก ส่วนโจทย์ให้มาก็คือเก้าก็ยังเป็นส่วนเก้าแบบนี้นะคะ ต่อมาเก้าคูณห้าได้ สี่สิบห้า บวกกับสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือหก ส่วนด้วยเก้าตามที่โจทย์ให้มาปกติ นะคะต่อมาสี่สิบห้าบวกหกได้ ห้าสิบเอ็ดส่วนเก้าข้อนี้ตอบคือเศษห้าสิบเอ็ดส่วนเก้านี่คือในรูปแบบของเศษเกินแล้วอ่าง่ายไหมคะ อ่า ง่ายนะคุณครูว่าง่ายนะคะวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วอ่ะคุณครูก็สอนวิธีลัดให้นักเรียนเลยเป็นวิธีนี้เลยนะคะจะได้เข้าใจกันง่ายๆมากขึ้นแล้วก็ รวบรัดเวลานะคะให้ ให้คิดกันได้เร็วมากขึ้น อีกหน่อยเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ต้องแสดงวิธีทำแล้วนะคะก็สามารถที่จะแบบว่ามองแล้วก็ตอบได้เลยนะคะอ่ะขออีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะขออีกสักตัวอย่างหนึ่ง สองเศษหนึ่งส่วนสาม อ่ะง่ายๆสองเศษหนึ่งส่วนสามเราก็เอามาคูณ แล้วก็บวก นะคะอ่ะเอามาคูณแล้วก็บวก อืม ยกโจทย์ลงมาสองเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับ วงเล็บเปิด คูณก่อน สามคูณสองวงเล็บปิดแล้วค่อยไป บวกกับหนึ่ง ส่วนด้วยโจทย์ให้มาก็คือส่วนสามเหมือนเดิมนะคะอ่ะต่อมา สามคูณสองได้หกบวกกับ หนึ่งส่วน เหมือนเดิมคือส่วนสาม บรรทัดถัดไปนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เป็นเศษเจ็ดส่วน สามนะคะนี่คือคำตอบของข้อนี้ก็คือการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินในข้อนี้นะคะก็ได้เท่ากับเศษเจ็ดส่วนสาม นะคะ อ่ะ ทีนี้ ได้ผ่านไปแล้วนะคะยกตัวอย่างให้ดูสี่ข้อแล้วจะลองให้นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกหัดนะคะอ่ะ แบบฝึกหัด คณิตศาสตร์เล่มสองหน้าที่แปด นะคะหน้าที่แปดขอข้อที่หนึ่งเลยแล้วกัน ข้อที่หนึ่งเลยนะคะโจทย์ให้มาคืออ่าขอซูมโจทย์หน่อยโจทย์ให้มาคือหนึ่งเศษสองส่วนเจ็ด ใช่ไหมคะอ่าหนึ่งเศษสองส่วนเจ็ด คุณครูก็ แอบใส่เครื่องหมายไว้ก่อนเลยว่าข้อนี้ทำยังไงนะ อ่าคุณครูก็คูณกับบวกไว้ก่อนแบบนี้นะคะจะทำให้เราเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น อ่ะต่อมาเราก็เริ่มเขียนเลยยกโจทย์มาก่อนโจทย์ให้อะไรมายกโจทย์มาก่อนนะคะ หนึ่ง เศษสองส่วนเจ็ด อ่ะเท่ากับ อ่ะเริ่มทำคูณก่อนนะคะก็เป็นวงเล็บเปิด เจ็ดคูณหนึ่งวงเล็บปิด แล้วก็บวกด้วย อ่าสองนะคะ ส่วนนักเรียนอย่าลืมเพราะว่าสอนพี่ๆหลายๆรุ่นผ่านมาแล้วมักจะลืมใส่ส่วนนะคะจะทำแต่ท่อนบนมาไม่ได้นะคะอย่าลืมใส่ส่วนส่วนอะไรส่วนเจ็ดเหมือนเดิม เพราะว่าโจทย์ให้มา โจทย์ให้เจ็ดมานะคะต่อมาบรรทัดถัดไปนะคะ บรรทัดถัดไปเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด บวกกับอีก สองส่วนด้วย ส่วนด้วยเจ็ดเหมือนเดิม นะคะคำตอบก็คือเจ็ดบวกสองได้ เก้าเศษเก้าส่วนเจ็ดนะคะนี่เราได้เศษเก้าส่วนเจ็ด ตอบตอบก็คือเศษเก้าส่วน เจ็ด นะคะนี่คือข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างข้อที่หนึ่งที่คุณครูทำให้ดูนักเรียนสามารถทำตามคุณครูไปได้เลยนะคะคือการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน อ่า ต่อมาข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก ให้ลองทำเอง และก็มีอีกหนึ่งหน้านะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สอง อีกหน้าหนึ่งคือหน้าที่ เก้า นะคะ หน้าที่เก้า จะให้นักเรียนหาคำตอบเองโดยที่ใช้กระดาษทดแทนนะคะ ไม่ต้องแสดงวิธีทำลงไป ซึ่งก็ลองใช้วิธีลัดดูเนาะ อ่ะ คูณกับบวก สามคูณหนึ่งได้ สาม บวกกับสองเป็น สาม แล้วก็สี่ ห้า นะคะ ก็ได้เป็นเศษห้าส่วนสามเหมือนเดิม ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลย อ่ะ ขอลองข้อที่ ข้อที่ สิบหก อีกหนึ่งข้อ ข้อที่สิบหก นะคะ ใส่คูณไปก่อน แล้วก็ใส่บวก อ่า หกคูณ เอ่อ สิบคูณหก หกสิบ เป็น สิบคูณหก เป็น หกสิบ นะคะ แล้วก็มาบวกกับห้า เป็น หกสิบห้า ได้เศษ หกสิบห้า ส่วนอะไรคะ อ่า ได้เศษ หกสิบห้า ส่วนสิบ เหมือนเดิม เพราะโจทย์ให้สิบมาอยู่แล้ว อ่า ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำเองนะคะ ในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่สอง หน้าที่ แปด และหน้าที่ เก้า นะคะ สองหน้านี้ อ่ะ ให้นักเรียนได้ลองทำนะคะ อ่ะ สำหรับชั่วโมงนี้จบเท่านี้ค่ะ